ค่ะเอออารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะอ้าจะให้ดิฉันเครียดอะไรอ่ะจะให้ดิฉันเครียดเรื่องว่าอะไรหึจะให้ดิฉันเครียดเรื่องอะไรไม่รู้จะต้องเครียดทําไมไม่เครียดหรอกชีวิตไม่เครียดเครียดอะคู่โคน่ะมันมีความเครียดหมดแหละแต่ว่าไม่เก็บความเครียดไว้นานหรอกไม่อยากไม่รู้จะเก็บความเครียดไว้ทําไมเครียดก็รู้ตัวว่าเครียดแล้วก็ปล่อยไปหาอะไรทํา หาอะไรทำให้มันแบบเรารู้สึกว่าเราอารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมเออให้เราแบบอารมณ์ดีขึ้นอะไรดีขึ้นมันจะดีดีกับสุขภาพเราอเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมพี่แพรี่จัดก,การความรู้สึกดีมาตลอดใช่มันไม่มีใครรู้ดีถ้าตัวเราร้อคนที่จะรู้รู้จักจิตใจเราดีที่สุดคือตัวเรา ฉะนั้นเราก็อยู่กับตัวเองเยอะๆแล้วก็ฟังตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองต้องการอะไรอยากมีชีวิตแบบไหนแล้วก็จัดการมันไปตามความรู้สึกเราที่สําคัญที่สุดคือไม่ว่าจะทําอะไรหรือหรือตัดสินใจยังไงก็ให้สามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เนีย่ยจะดูว่าคนเราอจะดูว่าโตไม่โตมันดูแค่ตรงนี้แหละว่าดูว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถรับผิดชอบชีวิตเราได้หรือเปล่าแค่ไหนย,ยังไงนะฮะอืม ทําอะไรแล้วต้องให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนอันนี้เรียกว่ายังไม่โตทําอะไรแล้วเดือดทําอะไรแล้วมีปัญหาเดือดร้อนคนอื่นอันนี้เรียกว่ายังไม่โตต่อให้อายุแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้เนี่ยเรียกว่ายังไม่โตนะถ้าคนโตแล้วต้องรับผิดชอบตัวเองได้ก่อปัญหามีปัญหาเรียนรู้ที่จะแก้ไขมันได้ปรับปรุงได้ด้วยตัวเองอันนี้เรียกว่าโตแล้วนะ แม่หนูอยากมีบุญค่ะแม่สามีที่แยกกันอยู่สี่ปีเขาพูดให้ความหวังมาแต่อะไรอะโอ้ยช่วยพิมพ์ใหม่ค่ะหล่อนช่วยพิมพ์ใหม่หน่อยนะหล่อนช่วยพิมพ์ใหม่แล้วก็เอ่อเว้นวรรคประโยคให้ดิฉันอ่านง่ายนิดนึงนะคะดิฉันอ่านอนดิฉันอ่านเมื่อกี้ดิฉันอ่านไม่ได้จริงๆค่ะดิฉันพยายามจะแบบไล่เรียงประโยคแล้วดิฉันรู้สึกงงค่ะแล้วก็ข้อความมันยาวเหลือเกินอืม ปัญหาผ่านมาแล้วจะผ่านไปเหมือนทุกครั้งอย่าแบกมันไว้ก็พอถูกต้องค่ะจะขอวิธีสมหวังหน่อยโอ้ยตายละมาถามกับคนไม่สมหวังนะเออขอวิธีสมหวังแต่มาถามกับคนไม่สมหวังเออแล้วจบเ <c oughs> ลดจริงจริงลจริงจริง อ่าพิวเตอร์ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับถูกพิวเตอร์ทําไมต้องโชว์หน้าท้องล่ะลูกพิวเตอร์โชว์หน้าท้องทําไมลูกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอสวัสดีปีใหม่คะ่ะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่สองพั 2, น้า้คนสวัสดีคะ่ะ คุณแพรย,ยังมีความเชื่อในเรื่องความรักไหมก็ต้องมีที่ทำไมถึงเราคิดว่าเราต้องไม่มีละ่ะทําไมการที่เราเจอความไม่สมหวังจะต้องทําให้เราหมดศรัทธาในความรักเหรอ,อมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมันเรื่องเดียวกันถ้าสมมุติว่าถ้าเราคิดแบบนี้อ่ะถ้าสมมุติเราตั้งใจทําความดีเป็นคนดีแล้วเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะคําถามคือเราต้องเลิกศรัทธาในความดีไหมเราต้องเลิกเป็นคนที่คิดดีไหมมันไม่ใช่นะ่ะ มันไม่ใช่ความรักก็เหมือนกันการที่เราเจอสิ่งที่มันไม่สมหวังกับความรักมันไม่ได้แปลว่าเราต้องหมดศรัทธาในความรักมันคนละประเด็นกันเรามีอุดมการณ์ยังไงมีความเชื่อยังไงเราก็ใช้ชีวิตไปตามอุดมการ์ตามความเชื่อของเราการที่เราไม่สมหวังหรือเจออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรามันไม่ได้แปลว่าเราต้องหมดศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อเรายึดถื dem, อไม่ค่ะดิฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ดิฉันมีความรักอีกร้อยครั้งดิฉันก็มีไม่เซทแบบเดิมดิฉันพูดเลยถ้าดิฉันเถื่อนดิฉันเจอความรักอีกร้อยครั้งดิฉันก็มีไม่เซทแบบเดิมดิฉันก็จะมีวิธีปฏิบัติต่อความรักแบบเดิมเพราะดิฉันคิดแบบนี้ทําแบบนี้แล้วมันทําให้เราอะสบายใจที่สุดแล้วการที่เราคิดแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการที่เราเซฟใครเซฟคนอื่นแต่เราเซฟความรู้สึกตัวเองว่า ต่อให้เราจะผิดหวังเราให้เราไม่สมหวังอย่างงู้นอย่างนี้นนแต่เรามีวิธีคิดที่ดีต่อมันนะ,ะเช่นถ้ามีวิธีคิดที่ดีต่อความรักมันก็ดีกับตัวเรามันไม่ได้ดีกับใครมันก็ดีกับตัวเราอะสมมติว่าเราเจอคนที่ไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยถูกหลอกมาแล้วเราก็ต้องไปหลอกคนอื่นต่อแบบนี้เหรอหรือเจอความไม่จริงใจมาเราก็ต้องเอาความที่ไม่จริงใจที่เราเจอ ไปใช้เพื่อที่จะได้ไม่จริงใจกับคนอื่นแบบนี้เหรอดิฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะถ้าคิดแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช,มใช่มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะมันไม่ควรเป็นแบบนี้ในความรู้สึกของดิฉันอ,อไม่ว่าจะเจออะไรก็คิดแบบที่เราคิดนั่นแหละถ้าเรามั่นใจว่าความคิดที่เรายึดถือความคิดที่เรา ที่เรามีมันดีกับตัวเรามันเซฟตัวเราใครจะอยู่จะไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติใครจะอยู่จะไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยมันเป็นเรื่องเบสิกเลยถ้าเรามีความมั่นคงด้วยตัวเราได้อะแป๊บเดียวเชื่อดิฉันเถอะยกเว้นว่าเราไม่มีความมั่นคงในตัวเราเลยเราเอาเอาชีวิตเราไปฝากให้คนนู้นทีชีวิตเราไปฝากให้กับคนนี้ทีเนี้ยมันก็แหลกเหลวหมดไม่เอา มีได้ดิฉันถึงบอกไงว่าเป็นกําไรวันนี้ไงที่ดิฉันพูดอะว่าถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รักเรานั่นถือว่าเป็นกําไรแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ขาดทุนถ้าเรารักตัวเองมากพอมันไม่มีคําว่าขาดทุนถ้าเราเต็มด้วยตัวเราได้มันไม่มีมันไม่มีคาว่าขาดทุนการที่เราได้เจอใครสักคนหนึง่งที่เขาปฏิบัติอย่างดีต่อเรานั่นคือกําไร แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะเราไม่ได้ต้องการให้เขามาเติมให้เราเราไม่ใช่เป็นคนที่พ่องถึงขนาดว่าต้องรอให้คนอื่นมาเติมเราถึงเต็มหน้าที่เราคือเต็มด้วยตัวเราก่อนมีความสุขให้เต็มที่อยู่ให้ได้มีที่ยึดถือมีที่ยึดเหนี่ยวยึดถือที่มั่นคงเช่นถ้าเป็นมนุษย์ปุถุชนก็มีการมีงานทําที่ดีมีศักดิ์ศรีมีเกียรติด้วยตัวเองมีอยู่มีกินแบบที่ถ้าไม่ได้มีคนอื่นอยู่ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่มีก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีเลยมีก็ดีมีเพื่อนมีคนคุยมีคนรู้ใจมีอะไรมันก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้เข้มแข็งแล้วอยู่คนเดียวก็ได้มันก็ไม่ใช่ฟิลขนาดนั้นเข้าใจไหมเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่มีก็ดีเป็นกำไรแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรสามารถใช้ชีวิตได้ดำเนินชีวิตได้แบบ ปกติอย่างดีมากมีงานมีงานที่สุจริตทรมมีปัจจัยสี่ใช้สอยบริโภคมีครอบครัวมีพ่อแม่มีบริวารญาติมิตรให้ซัพพอร์ตให้ดูแลมีความรักจากสิ่งอื่นๆมากมายที่เราสามารถซัพพอร์ตตัวเราได้โดยที่ไม่ต้องหวังว่าความรักความอบ,อ,บอุ่นมันจะต้องมาจากคนที่เรียกว่าเป็นคนรักหรือเป็นคู่รักอย่างเดียว ใช่งานที่งานที่เราชอบมันก็ให้ความรักกับเราได้ไหมสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลมันมันก็ให้ความรักกับตัวเราได้มันความรักมันหาได้เยอะแยะมากมายอยู่ในทุกสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีเรามีอะไระเรามีจิตใจที่ดีๆต่อมันอะ่ะมันอยู่ทุกที่ทุกแห่งในความรู้สึกของดิฉันนะอืม นันแหละอย่าไปคิดเยอะอืมเข้าใจนะคะเข้าใจที่กระเทยพูดไหมเนี่ยเข้าใจที่กระเทยพูดไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ ใจไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนกดติดตามกดติดตามช่องหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วขึ้น